หลวงตาสวงช่วยคนคิดสั้นจะฆ่าตัวตายในบรรดาเรื่องราวที่เป็นแนวอภินิหารของหลวงตาสวง เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบที่สุดคุณบุญเลิศเล่าว่าลูกศิษย์เมืองจันทบุรีชื่อคุณนกมารับเอาตัวหลวงตาสวงไปพักที่บ้านของเธอใกล้ชายแดนเขมรคลับคล้ายว่าอยู่ในเขตคลองลึกจำชื่อหมู่บ้านไม่ได้โดยรับเอาตัวหลวงตาไปก่อนหวยออกไม่กี่วันคือมีแผนจะเอาหวยจากหลวงตานั่นเองหลวงตาก็ได้ให้หวยจนคุณนกและชาวบ้านถูกกันท่วนทุกคอนอหลังถูกหวยแล้วคุณนกยังคงรั้งตัวหลวงตาไว้ไม่ปล่อยให้กลับตั้งใจให้อยู่บอกหวยงวดต่อไปอีกงวดทั้งยังขัดกระแสต้องการให้หลวงตาอยู่ต่อไปจากชาวบ้านไม่ได้งวดต่อมาหลวงตาให้หวยถูกอีกคนรวยหวยมากกว่างวดที่แล้วหลายคนที่เชื่อมั่นทุ่มแทงได้เงินมากมายกันทั้งหมู่บ้านคุณนกทำถ้าจะรั้งตัวหลวงตาไว้อีกไม่ยอมให้หนีกลับศรีสะเกษร้อนถึงคุณบุญเลิศซึ่งพักอยู่บ้านในเมืองอุบลผมฝันครับฝันว่าหลวงตามาหาบอกให้ช่วยไปรับทีอยากกลับแล้วเรื่องฝันเห็นหลวงตามาบอกให้ไปรับไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกคือก่อนหน้านั้นก็ฝันมาหลายหนทุกหนก็เป็นเรื่องจริงๆคือหลวงตาต้องการให้ไปรับจึงรีบขับรถออกจากบ้านไปเมืองจันทร์ทันทีพอไปถึงหลวงตาวิ่งมาหาที่ประตูแสดงอาการดีใจจะขึ้นรถกลับใครก็ทัดทานไม่อยู่ชาวบ้านแห่กันมาล้อมรถต้องเจรจากันนิดหน่อยเขาจึงยอมให้พาหลวงตากลับก่อนกลับชาวบ้านทุกคนพากันมาถวายเงินรวมๆแล้วได้ 40,000 บาทถ้วนพอดีปกติหลวงตาไม่รับเงินใครถวายจะส่งคืนถ้าเซาซีจะให้รับไว้หลวงตาจะเผาเงินนั้นทิ้งต่อหน้าต่อตาท่านว่าของไม่ดีคนตีกันฆ่ากันแย่งชิงกันก็เพราะสิ่งนี้เงินเป็นของไม่ดีแต่ว่าคราวนี้แปลกท่านรับเงินทั้งหมดไว้แล้วใส่เก็บลงย่ามต้องเข้าใจธรรมชาติของหลวงตากับคนขับรถคุณบุญเลิศเมื่อหลวงตาขึ้นรถแล้วจะไปที่ไหนจะไปหนใดก็สุดแต่หลวงตาจะชี้นิ้วให้ขับไปท่านให้ขับเลาะไปตามถนนเลียบชายแดนผ่านหมู่บ้านแปลกๆไปเรื่อยจนกระทั่งผ่านหมู่บ้านเล็กๆจำชื่อไม่ได้หมู่บ้านนี้อยู่ใกล้อรัญญประเทศคือห่างจากอรัญราว 15-20 กิโลเมตรเท่านั้นเพียงแค่ผ่านเลยหมู่บ้านมาไม่ไกลเท่าไหร่หลวงตาล้วงเงิน 40,000 บาทโยนออกหน้าต่างทิ้งตรงข้างทางผมเบรกตัวโก่งเลยครับจะถอยรถกลับไปเก็บเงินหลวงตาบอกไม่เอาเงินของเขา ทิ้งไป คุณบุญเลิศนึกเสียดายจนร้อนรนอยู่ในใจเงินตั้ง 40,000 นะใครไม่เสียดายแทนที่จะโยนทิ้งยกให้เราก็ยังจะดีกว่า ทีนี้ใจมันก็คิดแต่เรื่องเงินจะหาทางกลับไปเอาเงินนั้นให้ได้ พอดีมองเห็นวัดอยู่ริมทางเลี้ยวเข้าไปส่งหลวงตาขึ้นไปบนศาลาบอกว่าหลวงตาคอยอยู่นี่ก่อน ผมมีธุระขอไปทำธุระเดี๋ยวเดียวจะกลับมาหลวงตาหัวเราะหยุมๆไม่ว่าอะไรย้อนรถกลับมาบริเวณที่หลวงตาโยนเงินทิ้งจอดรถหาอย่างไรก็ไม่เจอแน่ใจว่าจำไม่ผิด ตรงนี้แน่นอนแต่หาไม่พบฉุกใจคิดได้ว่าอาจมีใครเก็บเอาไป จึงขับรถไปที่หมู่บ้านใกล้ๆที่เพิ่งผ่านมาเห็นคนออกันอยู่ศาลากลางบ้านเป็นกลุ่มใหญ่จอดรถเดินเข้าไปถามมีใครเห็นถุงเงิน 40,000 บ้างไหมเป็นเงินหลวงตาท่านลงไปถ่ายอุจจาระตรงข้างทางแล้วลืมไว้คุณบุญเลิศโกหกไปตามเรื่องผมนี่แหละครับเก็บไปได้ชายผู้หนึ่งออกมารับเรื่องนี้อย่างองอาจผึ่งผายโอ๊ยดีหลายนึกว่าจะสูญเงินไปแล้วว่าแต่ไปเห็นเงินนี้ได้ยังไงผมจะไปผูกคอตายแถวนั้นเห็นถุงเงินเปิดมานับดูมี 40,000 พอดีเลยอ้าวจะฆ่าตัวตายทำไมแล้ว 40,000 นะพอดีอะไรผมเอาที่เอาบ้านไปจำนองเขาไว้ 40,000 ไม่มีเงินไถ่เขากำลังจะมายึด พ่อแม่พี่น้องผมจะไม่มีที่อยู่พากันลำบากเพราะผมกลุ้มใจคิดหาทางออกไม่เจอเป็นความผิดของผมที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนเงินค่าไถ่ก็หาไม่ได้เลยคิดอยากตายผมเอาเงินที่เก็บได้มาที่นี่บอกผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านให้มาเป็นพยานว่าเงินนี้ผมเก็บได้สงสัยว่าจะเป็นเงินของพระอยู่เหมือนกัน รอว่าถ้าไม่มีใครมาขอรับเงินคืนผมจะเอาเงินนี้ไปไถ่บ้าน เมื่อพ่อลุงมาบอกว่าเป็นเงินพระลืมไว้ ผมก็จะคืนให้คุณบุญเลิศถึงกับซึมเดินกลับมาที่รถสตาร์ทเครื่องไม่พูดไม่จาชาวบ้านมองตามงงๆก่อนออกรถจึงกล่าวว่าเงินนี่หลวงตาไม่ได้ลืมไว้หรอกหลวงตาท่านให้เจ้านั่นแหละเอาไปไถ่บ้านเถอะเดี๋ยวก่อนครับหลวงตาที่ไหนเจ้าไม่รู้จักหรอกรีบไปซะเอาไปไถ่บ้านเร็วๆก่อนจะถูกยึดนะว่าแล้วก็ออกรถไปด้วยหัวใจเบิกบานเป็นสุขนึกเคารพรักหลวงตามากกว่าเก่าอีกไม่รู้กี่เท่าส่วนชายชาวบ้านผู้คิดสั้นมองตามรถจนหายลับไปจากสายตาเขาไม่มีทางเข้าใจอะไรได้เลยไม่มีวันเข้าใจ